เป็นที่ทราบกันดีว่ารัฐบาลของประเทศไทยได้มีนโยบายให้ความสำคัญต่อเศรษฐกิจฐานรากที่มุ่งให้ชุมชนนำทรัพยากรท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีความหลากหลายอาทิเช่น 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ OTOP ถือเป็นธุรกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชนและประเทศไทยจำนวนมากด้วยสภาวะการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจโลกที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วภายใต้การขับเคลื่อนของการเพิ่มมูลค่าสินค้าในแต่ละอนุภูมิภาคจากวิกฤตเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องประกอบด้วยนโยบายของรัฐที่ส่งเสริมการผลิตการแปรรูปสร้างนวัตกรรมหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษาเข้าไปส่งเสริมให้ชุมชนยกระดับในมิติต่างๆให้เกิดผลิตภัณฑ์ชุมชนและเติบโตอย่างรวดเร็วในขณะที่จำนวนผู้ซื้อแหล่งจำหน่ายยังคงมีจำนวนเท่าเดิมหรืออาจลดลงมีช่องทางการจำหน่ายหลักๆจากการช่วยเหลือจากภาครัฐเช่นกิจกรรมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าในเทศกาลต่างๆหรือในห้างสรรพสินค้านอกจากนั้นยังต้องแข่งขันผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคในตลาดสมัยใหม่ Modern Trade จากสถานการณ์นี้จึงเกิดผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ล้นตลาด Oversupply นำไปสู่ต้นตอสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการประสบปัญหาในการสร้างรายได้ไม่มากพอจึงไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนในยุคการแข่งขันเสรีผู้ประกอบการต้องมองตลาดที่กว้างขึ้นกล่าวคือนอกจากความต้องการในประเทศแล้วตลาดต่างประเทศถือเป็นเป้าหมายที่สำคัญในการค้าในปัจจุบันและอนาคตโดยเฉพาะตลาดที่มีความใกล้ชิดสามารถสื่อสารกันเข้าถึงได้ง่ายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ระดับเศรษฐกิจใกล้เคียงกันผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนสามารถที่จะพึ่งตนเองและสร้างธุรกิจให้เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้เช่นกลุ่มประเทศอาเซียนกลุ่มประเทศ CLMV ซึ่งมีความต้องการซื้อสูงและเศรษฐกิจมีอัตราเติบโตที่สูงขึ้นเรื่อยๆภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดบึงกาฬหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เศรษฐกิจที่เชื่อมต่อกับชายแดนหลายแห่งและเป็นประตูสู่อินโดจีนมียุทธศาสตร์ในการพัฒนาที่สำคัญคือเกษตรอุตสาหกรรมชั้นนำศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกการท่องเที่ยวมาตรฐานสากลชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืนโดยมีเป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์และสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชนพัฒนาศักยภาพให้ผู้ประกอบการสามารถเชื่อมโยงไปยังกลุ่มประเทศ CLMV และจีนตอนใต้ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการขับเคลื่อนผู้ประกอบการสู่การดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศศูนย์การศึกษาโลจิสติกส์และการค้าชายแดนมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยยังคงมุ่งมั่นและขับเคลื่อนที่จะพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ของชุมชนสู่ตลาดต่างประเทศด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดสบายดีภายใต้โครงการเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการเพื่อการแข่งขันมาตรฐานสากลมุ่งสู่ตลาด CLMV และจีน 4. กัมพูชา L ลาว M เมียนมา V เวียดนาม และจีน โดยกำหนดเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนโครงการ ดังนี้ 1. การส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร 2. การส่งเสริมและสนับสนุนเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมการผลิต การบริการ และการบริการเชิงสร้างสรรค์ โดยร่วมบูรณาการจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคการศึกษา รวมถึงภาคเอกชนที่ส่งเสริมตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการตลาด อย่างไรก็ตาม พบว่าสินค้าโอท็อปไทยยังมีจุดอ่อนด้านการสร้างเครือข่ายธุรกิจ ด้านการบริหารการจัดการ ด้านการตลาด ด้านการผลิต ด้านการเงิน และแหล่งเงินทุน ด้านเทคโนโลยี รวมไปถึงด้านการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน ก้าวผ่านวิกฤตโควิด-19 ครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย โดยศูนย์การศึกษาโลจิสติกส์และการค้าชายแดน จึงดำเนินโครงการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการ เพื่อการแข่งขันสู่มาตรฐานสากล ผ่านกระบวนการเก็บข้อมูลผู้บริโภคต่างประเทศ กระบวนการการศึกษาภาคการศึกษา มารวบรวมเป็นฐานข้อมูล ให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงได้ง่ายและสะดวก รวมไปถึงการพัฒนาผู้ประกอบการ ให้สามารถนำฐานข้อมูลไปใช้ได้จริง โดยผ่านแผนดำเนินงานทั้งหมด 4 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 ศึกษาด้านความต้องการผลิตภัณฑ์ชุมชนในประเทศ CLMV และจีน ตลอดจนศึกษาศักยภาพผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 กิจกรรมที่ 2 อบรมและคัดเลือกผู้ประกอบการ เตรียมความพร้อมสำหรับธุรกิจในต่างประเทศ การนำเข้า ส่งออก การค้าออนไลน์ การจัดการโลจิสติกส์และการค้าชายแดนให้กับผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่พร้อมเข้าสู่ตลาด CLMV และจีน กิจกรรมที่ 3 จัดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจให้กับผู้ผลิตสินค้าชุมชน กับคู่ค้าประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศ CLMV และจีน กิจกรรมที่ 4 จำหน่ายสินค้าออนไลน์ด้วยอินฟลูเอนเซอร์ของแต่ละประเทศในกลุ่มประเทศ CLMV และจีน และติดตามรายงานผลการดำเนินงาน จากแผนการดำเนินงานนำมาซึ่งผลลัพธ์ดังนี้ 1. ได้ข้อมูลและแนวทางของความต้องการผลิตภัณฑ์ชุมชนในกลุ่มประเทศ CLMV และจีน ตลอดจนศักยภาพผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 เพื่อการส่งออกไปยังกลุ่มประเทศ CLMV และจีน 2. ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 ไม่น้อยกว่า 20 ราย มีสมรรถนะและความพร้อมสำหรับดำเนินธุรกิจในต่างประเทศ การนำเข้า ส่งออก การค้าออนไลน์ การจัดโลจิสติกส์และการค้าชายแดนสู่ตลาด CLMV และจีน 3. ผลิตภัณฑ์ชุมชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 ไม่น้อยกว่า 20 ผลิตภัณฑ์ ได้รับการจับคู่ธุรกิจกับคู่ค้าประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่ม CLMV และจีน 4. ผลิตภัณฑ์ชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 ไม่น้อยกว่า 20 ผลิตภัณฑ์ ถูกจำหน่ายในรูปแบบการค้าออนไลน์ ด้วยอินฟลูเอนเซอร์ของแต่ละประเทศในกลุ่มประเทศ CLMV และจีน ศูนย์การศึกษาโลจิสติกส์และการค้าชายแดน พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชาติให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน Make to Value and Connect to ASEAN.